เอาล่ะ Fusion Cooking วันนี้นะคุณผู้ชมใครที่ชอบขนมอบขนมนึ่งก็คงจะมีเฮนะเพราะว่าวันนี้เป็นของดีทีเดียวคุณผู้ชมผู้ใหญ่หลายคนชอบเขาบอกรับประทานเสร็จแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนั่นก็คือสาลี่งาดำมาเบิล สำหรับส่วนผสมในการทำสาลี่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคุณผู้ชมอย่างที่รู้ๆกันแป้งสาลีก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากคุณผู้ชมก็พอจะมีความรู้บ้างแล้วล่ะใช้แป้งผิดก็เกิดเรื่องนะคุณผู้ชมวันนี้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบ ใส่แป้งสาลีลงไปเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงฟู วานิลาแล้วก็เกลือป่นนิดหนึ่ง สำหรับส่วนที่จะทำให้สาลี่ของเราฟูฟ่องนั้นคงต้องมี cake stabilizer ด้วยวันนี้เลือกใช้ cake stabilizer นะคุณผู้ชมเอาพายจุ่มน้ำนิดหนึ่งเวลาตักเจ้าของพวกนี้มันจะได้ไม่ติดหนึบหนับเห็นไหมเกลี้ยงถ้วยเลยแล้วก็เอามาปาดต่อตรงตะกร้อ พูดง่ายๆเห็นไหม แทบจะไม่มีติดอะไรเลยเกลี้ยงเลยนะคุณผู้ชม ต่อยไข่ใส่ไว้ก่อน4 ฟองใช้แต่ไข่ไม่ใช่เปลือกนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ไก่ทั้งหมดลงไปเลยนี่ เริ่มตีผสมด้วยความเร็วต่ำๆเตรียมน้ำไว้ ตอนนี้ก็ตีไปก่อน ถ้าส่วนผสมไม่ฟุ้งกระจายก็เร่งความเร็วให้สูงเลย อุ้ยส่วนผสมขึ้นฟูขาวเร็วมากเลย ลักษณะที่บอกว่าขึ้นฟูขาวอย่างรวดเร็วเห็นไหม พรึบเดียวเป็นแบบนี้เลยเอาละเราจะค่อยๆใส่น้ำลงไป ประมาณ5 นาทีนะครับ เอาล่ะเมื่อส่วนผสมขึ้นฟู ลักษณะข้นแบบนี้ เราก็จะใส่นมข้นหวานลงไปนะครับ ใส่นมข้นหวานเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำหอมกลิ่นนมแมว เสร็จแล้วคุณผู้ชมเราจะตีผสมต่ออีกเพียงแค่นาทีเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ เอาละครบ1 นาที เราจะแบ่งส่วนผสมที่ได้ออกเป็น2ส่วนนะครับ กระมังแรกคุณผู้ชมเราใส่งาดำซึ่งคั่วจนกระทั่งหอมแล้วก็บุบพอแตกวันนี้ใช้งาดำตราข้าวทองนะคุณผู้ชม เสร็จเราก็จะได้เนื้อแป้งสาลี่ที่มีส่วนผสมของงาดำหอมๆกระมังนี้โกโก้ผงทิวลิป วันนี้ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็จัดการคนผสมให้เข้ากันใส่โกโก้ผงแล้วคนเข้ากันยากนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมมันจะฟุ้งกระจายแต่ไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะไม่เข้ากัน ประเดี๋ยวก็จะเป็นสีเข้มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเมื่อโกโก้ละลายเข้ากันกับส่วนผสมของสาลี่ เทคนิคในการทำให้มันออกมาเป็น marble สวยงามพิมพ์ขนมที่เราเตรียมไว้ทาด้วยเนยขาวกรุกระดาษแล้วก็ทาเนยทับ คุณผู้ชมก็ตักส่วนผสมเนี่ยใส่ลงไปตรงกลาง อย่างนี้ สีหนึ่งแล้วก็ตักอีกสีหนึ่งใส่ลงไปตรงกลางทับกันลงไปเลย ไม่ต้องไปคนไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะคุณผู้ชม ปล่อยเข้าไปเป็นลวดลายตามธรรมชาติ คุณผู้ชมขยันตักทีละนิดทีละนิดลายมันก็จะละเอียดมาก ขี้เกียจตัก3 ทีเต็มพิมพ์มันก็ได้ลายหยาบๆปะคุณผู้ชมก็คิดเองแล้วกันตอนนี้เราก็เตรียมลังถึงตราหัวม้าลายวันนี้สแตนเลสอย่างดีเลยดูอนามัยอนามัยแล้วก็ทนทานนะคุณผู้ชมนะจัดการเตรียมต้มน้ำรอไว้เลย คุณผู้ชมดูสิมันเป็นลายสวยมากเลยนะนี่ไม่ได้แบบแกล้งชมว่าตัวเองเก่งหรืออะไรนะคุณผู้ชมแต่มันสวยจริงๆทำแล้วก็เพลินเพลิน เสร็จแล้วนะคุณผู้ชมเราก็ กระแทกพิมพ์นิดหน่อย เปิดลังถึงอุ้ยน้ำกำลังร้อนๆนึ่งจนกระทั่งสุกนะครับเมื่อขนมสุกแล้วเราต้องนำออกมาจากลังถึงนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหดเหี่ยวพักไว้จนกระทั่งเย็นสนิทเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าให้มันชวนรับประทานกันนะครับ คนผสมให้ได้ความหนืดข้นที่พอดีพอดีใช้ dark chocolate compound ตราทิวลิป หั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็ใส่หม้อตุ๋น พอละลายดีก็นำออกมาคุณผู้ชม นี่คือสาลี่ที่เรานึ่งสุกพักไว้จนเย็นสนิทเคลือบซะ ใครจะรู้ว่าข้างในเนี่ยเป็นสาลี่ marble สวยงามถ้าใครที่ชอบรับประทานเค้กแต่ไม่ชอบกลิ่นนมเนย ถูกใจแน่นอน ช็อกโกแลตทำให้สดชื่นนะคุณผู้ชมรับประทานเสร็จแล้วก็ดีก็ได้มีความสุข พอเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมนะ วอลนัทอบซะหน่อยวางๆไปเถอะตามเวรตามกรรมคุณผู้ชมไม่ต้องไปสวยมากเดี๋ยวมันก็จะแข็งซะก่อนวางอะไรก็จะไม่ติดตอนนี้ก็รีบๆแบบนี้ก็แบบหั่น อุ้ยตายดูฝรั่งไฮโซมากคุณผู้ชมดูสิจากสาลี่ธรรมดาธรรมดาเป็น marble ก็ถือว่าเป็นคนมีเทคนิคแล้วยังมาราดช็อกโกแลตแล้วก็โรยด้วยวอลนัทอีกเรียกว่าซุปเปอร์เทคนิคเลยนะคุณผู้ชมว่าไหม
My เมนูในวันนี้ก็คือ สันคอหมูย่างมัสตาร์ดกับผักรวม ที่มีดีคือรสชาติของดีจองมัสตาร์ดตราไม้ทั้งตัวเนื้อหมูย่างร้อนๆและตัวน้ำจิ้มมัสตาร์ดนำเสิร์ฟคู่กับผักรวม ได้คุณค่าทางสารอาหารอย่างครบถ้วน การเพิ่มรสชาติให้กับสันคอหมูย่าง ด้วยน้ำจิ้มมัสตาร์ดที่มีครบรสนั้น จะทำให้การรับประทานของเรานั้น ครบรสถึงเครื่องจัดจ้านถึงใจมากยิ่งขึ้นครับ My เมนูโดยดีจองมัสตาร์ดตราไม้ในวันนี้ ก็ขอตัวลาไปทานสันคอหมูย่างมัสตาร์ดกับผักรวมก่อนนะครับ ครั้งหน้า My เมนูจะมีเมนูอะไรมาฝาก ติดตามชมกันให้ได้นะครับ
เห็นป่ะล่ะว่ามันน่ากินขนาดไหน และที่สำคัญไอเดียเลิศมาก คุณค่าอาหารตำรับโภชนาการจะต้องพูดไหมว่างาดำมันดี แล้วก็มันมีประโยชน์ไหมวัยรุ่นอย่างนี้ต้องรับประทานงาดำเยอะๆ เพราะเขาบอกว่าอุดมไปด้วยแคลเซียม และน้ำมันที่มีอยู่ในงาดำก็ทำให้ผมเนี่ยสวย ดูสินี่อายุขนาดนี้ผมยังพลุบพลับอยู่เลย เป็นเงาเชียวคุณผู้ชมแทบไม่ต้องใส่น้ำมันเลย หัวมันแผลบเลย เพราะว่าคุณค่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไป มันทำให้เราสวยตามธรรมชาติเลยนะคุณผู้ชม ดีๆแบบนี้มีอยู่ที่รายการเดียวแหละ Modern 9 Cooking by Yingsak ทางช่อง Modern 9 TV แห่งนี้ล่ะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมอยากให้เราทำเมนูอะไรออกอากาศบ้าง คุณผู้ชมก็บอกมาได้ ติดต่อมาทางช่องทางที่ปรากฏอยู่ทั้งหมดเลย โอ้ยโซเชียลมีเดียของเราก็มีเยอะแยะไปหมดเลย เรียกว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะเป็น FC เราอย่างเหนียวแน่น แล้วก็มีทุกช่องทางให้กับคุณผู้ชมเลย ขอย้ำนะรายการทีวีของอาจารย์ Yingsak มีแค่วันจันทร์วันอังคารวันพุธที่คุณผู้ชมถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมล่ะ วันพรุ่งนี้ไม่มีรายการของอาจารย์ Yingsak แต่เราจะเจอกันอีกทีหนึ่งวันจันทร์นะ วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ